หลายๆคนสงสัยนะครับว่า99 กิก 30 วัน 329 บาทเนี่ยกับ 100 กิกนะครับราคาใกล้เคียงกันมากเลยแล้วมันต่างกันยังไงนะตัวไหนน่าใช้กว่ากันเดี๋ยววันนี้มาพูดคุยกันดีกว่านะครับกับเน็ตเต็มสปีด หากพูดถึงเน็ตเต็มสปีดนะครับถ้าทุกคนสังเกตดีๆเนี่ยเน็ตเต็มสปีดเนี่ยราคาจะสูงกว่าเน็ตที่จำกัดความเร็วเอาไว้นะครับเน็ตจำกัดความเร็วคืออะไรเน็ตจำกัดความเร็วก็1เมก2เมก4เมกนะครับ8เมก10เมก30เมก20เมกอะไรอันนี้คือเน็ตแบบจำกัดความเร็วนั่นเองนะครับส่วนเน็ตเต็มสปีดก็คือเต็ม max เลยคุณผู้ชมแต่ว่าจะไม่เกิน300เมกะบิตนะครับเพราะว่าสัญญาณมือถือเนี่ยก็จะจับสัญญาณได้แค่นั้นครับ300เมกะบิตนะส่วนโปรเสริมบางโปรเสริมนะครับก็จะเร็วสูงสุดเนี่ยอยู่ที่100เมกะบิตครับส่วนไอ้ที่เป็น1กิกะบิตอะไรพวกนี้ครับที่โฆษณากันเนี่ยส่วนใหญ่จะไปอยู่ตามบ้านซะมากกว่านะครับเป็นเน็ตบ้านซิมของเครือข่าย True นะครับหรือว่าซิมค่ายอื่นๆเนี่ยก็จะจับสัญญาณได้ไม่เกิน300เมกะบิตครับคุณผู้ชม ก็จะไม่เกินนั้นนะครับต่อให้คุณผู้ชมใช้สัญญาณ 5G เร็วแรงขนาดไหนนะครับก็ มันก็จะไม่เกิน300นะครับเพราะว่าซิมมันดึงได้แค่นั้นจริงๆครับถ้าจะเอาแบบ แบบสูงสุดเลยนะก็ต้องเป็นพวก Wi-Fi บ้านไฟเบอร์อะไรต่างๆนะครับก็จะประมาณนั้นนะครับถ้าเน็ตเต็มสปีดจำเอาไว้นะทุกคนนะมันจะไม่เกิน300เมกะบิตครับอยู่ที่พื้นที่ด้วยนะครับ2ตัวนี้นะครับต่างกันยังไงต่างกันตรงนี้คุณผู้ชมไอตัว99กิกเนี่ยก็คือใช้หมดแล้วก็หมดเลยครับหมดแล้วหมดเลยแล้วก็ไม่ต่ออายุนะครับดอกจัน900ดอกจัน8548นะครับไม่ต่ออายุนะครับหมดแล้วก็หมดเลยนั่นเองนะครับและ99กิกนี่ราคายังไม่รวมภาษีด้วยนะครับราคายังไม่รวมภาษีด้วยนะครับส่วนราคา399 100กิกะไบต์เนี่ยตัวนี้ใช้เน็ตหมดแล้วปั๊บก็ยังฟับ speed ให้1เมกะบิตครับก็คือมีเน็ตหางๆให้นะครับถ้าเกิดว่าใช้หมดใช้เกินนะและก็จะต่ออายุอัตโนมัติให้ด้วยครับสำหรับแพ็กเกจ399นะครับตัวนี้ดอกจัน900ดอกจัน7599สี่เหลี่ยมนะครับถ้าใช้ซิมใหม่เนี่ยซิมใหม่ในการสมัครนะครับก็จะได้คูปองเงินสดด้วยนะครับเดือนละ50 บาทนาน18 เดือนด้วยกันนะครับก็จะได้คูปองเงินสดด้วยนะถ้าใช้ซิมใหม่นะครับส่วนถ้าใครใช้ซิมเก่าสมัครเนี่ยไม่ได้คูปองนะครับก็จะได้แต่เน็ตนั่นเองนะแต่2แพ็กเกจนี้มีข้อเหมือนกันก็คือไม่มีค่าโทรครับคุณผู้ชมไม่มีค่าโทรนะแต่ว่าไอตัว399เนี้ยเขาจะแถมเน็ตเต็มสปีดมาให้อีก20กิกนะคุณผู้ชมนะ รวมทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็จะเป็น 120 กิกต่อเดือนนั่นเองนะครับ ก็จะใช้ รับ เขาก็จะให้เน็ตฟรีตรงนี้นะครับ ให้มาอีก 5 เดือนด้วยกันนะครับ 5 เดือน พอเดือนที่ 6 ไปแล้วเนี่ยเขาก็จะไม่ให้แล้ว ก็จะได้แต่ 100 กิกะไบต์นั่นเองนะครับ สรุปง่ายๆตรงนี้เลยนะครับ ก็คือ 399 เนี่ยก็เป็นเน็ตที่ใช้หมดแล้วก็ยังมีเน็ตหางๆลด speed ลงเหลือ 1 เมกะบิตนั่นเองนะครับ ส่วนไอ้99 กิก 329 เนี่ยหมดแล้วก็หมดเลยแล้วก็ไม่ต่ออายุนั่นเอง อันนี้คือข้อแตกต่างนะครับ อันนี้คือข้อแตกต่างครับ ตัวไหนดีผมแนะนำ399 ดีกว่า เพราะว่ามันรวมภาษีแล้วนะครับ มันรวมภาษีแล้วไอ้ตัวเนี้ยยังไม่รวมภาษี ราคาก็สูสีกันเลยนะครับ ไปเอา 399 ดีกว่า มันยังมีเน็ตแถมมาให้อีก 20 กิกด้วยนะ ก็จะได้ใช้เน็ตได้เยอะขึ้นนั่นเองนะครับ แต่ถ้าไม่ชอบทั้ง 2 แบบนี้เลยก็ผ่านไปเลยนะครับ <laughs> ผ่านไปเลยนะ อ่ะ ประมาณนี้เลยครับ ข้อแตกต่างนะ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่กับคลิปต่อไปครับสวัสดีจ้ะ บ๊ายบาย กิ้วกิ้ว